โชว์ไป เอาแล้วมันจะไปไหนได้ไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เข็นให้น้องหน่อย โอ้เอ็มมาสงสารเฌอเบ็ทจังเลยเฌอเบ็ทเล่นให้ป๊าดูสิโอ้ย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  เอาเข็นหน่อยเข็นหน่อย เอา
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับพ่อเอ็มช่อง Omelet Kids Club อีกแล้วนะครับตอนนี้พ่อเอ็มก็กำลังจะไปหาเด็กๆนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ก็เลิกเรียนกันหมดแล้วนะครับไปรับพี่ออมเล็ตมาแล้วเขากำลังเล่นกันอยู่นะครับพี่ออมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทแค่2คนนะครับเด็กๆคนอื่นไม่ออกมาเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้พ่อเอ็มจะพาไปซีคอนบางแคนะครับเป็นวันศุกร์เพื่อไปงานผีนะครับเดี๋ยวไปดูเด็กๆเขาเล่นก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ออมเล็ตทำอะไรคะเนี่ย
เล่นเกมมาริโอค่ะ
สวัสดีค่ะเฌอเบ็ทอ้าวเฌอเบ็ทเล่นอะไรเนี่ยไหนเฌอเบ็ทเล่นอะไรสกูตเตอร์เหรอ
เตอร์ของพี่
โอ้โหอ่ะลองเล่นดิไหนเล่นเป็นไหมเนี่ยเอาเล่นให้ป๊าป๊าดูดิ เฌอเบ็ทเล่นให้ป๊าดูสิโอ้ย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  เอาเข็นหน่อยเข็นหน่อย เอา <laughs> เข็นหน่อยเข็นหน่อย เข็นหน่อย
เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ให้พี่ออมเล็ตสอนน้องหน่อยสิพี่ออมเล็ตถืออะไรอยู่อะคะไหนขอพ่อเอ็มดูหน่อยสิ
เกม
โอ้โหมันเป็นเกมบอยอะไรเนี่ยเกมบอยย้อนยุคนะครับพี่ออมเล็ตเขาก็ให้เล่นพอประมาณนะครับฝึกกล้ามเนื้อในตอนนี้พี่ออมเล็ตนะครับ สอนน้องอ้าวพอสอนน้องอันนี้น้องจะไปอันนู้นซะแล้ว
ยายเกิด
อันนี้อันนู้นยังไม่รอดเลยฮะอันนู้นยังไม่รอดเลยเอาอันนู้นดีกว่าสอนน้องหน่อยเร็ว
นี่อ่ะ
สอนน้องหน่อยค่ะ
มาจับมา
เอา น้องเฌอเบ็ทเขาสมาธิสั้นครับนี่ ไปหยิบอะไรเอาไปอีกแล้ว อันนี้พี่ออมเล็ตลองเล่นสกูตเตอร์โชว์ดิโชว์ดิเดี๋ยวพ่อเอ็มจะดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กลับมากลับมา กลับมาเร็ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหเกือบชนน้องนะอ่ะน้องลองน้องสิ ลองน้องสิ ลองน้องสิ ดูน้องนะหลังจากดูพี่เล่นแล้วครับ นี่คือวิธีการที่จะเล่นนะครับเอา ไล่พี่ไปเอาจักรยานซะแล้วบอกอย่ามายุ่งไปเอาจักรยานซะ <laughs> เอาโชว์เลยโชว์ไป เอา แล้วมันจะไปไหนได้ไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เข็นให้น้องหน่อย โอ้เอ็มมาสงสารเฌอเบ็ทจังเลยครับเดี๋ยวพ่อเอ็มต้องไป
จะไปเอาคิวติดเหมือนพี่ออมเล็ตเลย
ก็ไหนคิ้วติดคืออะไรอ่ะ
เนี่ยคิวติด
ไหนคิ้วติดยังไงไหนเดี๋ยวขอดูคิ้วพี่ออมเล็ตดิ
เนี่ย
ไหนชี้ดิ อ๋อคิ้วติดกันทำไมเฌอเบ็ทคิ้วติดไหม
เนี่ย
ไหนไม่ใช่ตรงนั้น คิ้วตรงนี้เข็นเดี๋ยวพ่อเอ็มเข็นให้เฌอเบ็ทดีกว่า เอานะไปอ๋อ โอ้โอ้อ๋อพอละพอละพอละให้ไป
ป๊าป๊าคะดูใบไม้สิ
ฝนมันตกในลูกเนี่ยโหฟ้าแบบ มืดนะครับฝนตก
ป๊าป๊าค่ะเดี๋ยวลูกเล่นเกมให้ดู
เล่นเกมเหรอไหนลองเล่นดิไหนลองเล่นดิ
เฮ้ยป๊าป๊า
โอ้ยโอ้ไหนดูดิมันเป็นเกมอะไรนะ เอาอยู่เฉยเดี๋ยวพ่อเอ็มถ่ายให้เพื่อนๆดู โอ้จอมัน อ๋อ
โอเคมาริโอค่ะ
มาริโอเหรอโอ้โห มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ โอ้ยโอ้โหเห็นนิดหน่อยเห็นนิดหน่อย จอมันจะสว่างนิดนึงนะครับ อ่ะมาดูเฌอเบ็ทดีกว่าไม่ชอบพี่ออมเล็ตเล่นแต่เกมเนาะพี่ออมเล็ตเล่นแต่เกมใช่ไหม พี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตมานี่ก่อนมานี่ก่อน
คะ
พี่ออมเล็ตคะ
คะ
เดี๋ยววันเนี้ยจะพาไปซีคอนบางแคนะคะ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม
ไปทำอะไรคะ
ไปงานดูผีไง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปวันนี้แล้วเราได้ถ่ายคลิปอะพรุ่งนี้วันเสาร์พ่อเอ็มจะตัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูรู้ไหมตัดคลิปดูวันเสาร์แล้วถ้าเราไปวันนี้อะพรุ่งนี้เราก็จะมีคลิปผีลงให้เพื่อนๆได้ดูเพราะวันเสาร์เพื่อนๆหยุดเรียนเยอะนะรู้ไหม
ใช่ค่ะ
นั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราให้หม่าม้าไปออกกำลังกายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปซีคอนบางแคกันนะ
ค่ะ
ไปดูผีนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้พ่อเอ็มพาลูกๆเล่นก่อนนะครับส่วนแม่อูเขาไปออกกำลังกายเดี๋ยวถ้า แม่อูกลับมาจะรีบขับรถไปซีคอนเลยน่าจะถึงประมาณทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวไปถ่ายงานผีกันซึ่งน้องเฌอเบ็ทเนี่ยกลัวงานผีมากเลยนะเดี๋ยวดูว่าน้องเฌอเบ็ทเจอผีแล้วจะเป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มกับพี่ออมเล็ตขอตัวลาไปก่อนครับมีอะไรจะฝากเพื่อนๆไหม
ฝากกดติดตามช่องพี่ออมเล็ตด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามช่องน้องออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทแล้วก็พ่อเอ็มด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันงานผีพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย พ่อเอ็มขอตัวไปถ่ายงานผีก่อนนะครับวันเสาร์อาทิตย์จะได้มีคลิปผีๆสนุกๆให้น้องๆดูนะครับรับประกันงานนี้แหละสนุกและหลอนสุดๆแน่นอนครับขอบคุณครับ